สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดหลังพระพิฆเนศเนื้อว่านแดงพิมพ์ใหญ่ ออกเมื่อปีพศ 2548 ของวัดห้วยมงคล นำมาจะได้ดูชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บน แท่นบัวครับ ที่ด้านข้างขององค์พระก็จะมีอักขระตัวยันต์เรียงไปตามความโค้งของพิมพ์พระนะครับ ใต้รูปก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุหลวงพ่อทวดแล้วก็ชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ สังเกตประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ประกายจากมวลสารผงแร่ต่างๆ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ความคมชัดลักษณะเรียนมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระชัดเจนนะครับเศียรขององค์พระมีลักษณะหนานูนหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับโหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่าง มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนารายละเอียดของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับ มิติความหนาของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิ พาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องก็จะมองเห็นความคมชัดของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ความคมชัดของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณราวนมขวานะครับ ความคมชัดของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะมิติความหนาของสังฆาฏิใต้ฝ่ามือนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานุนมนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานุนมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวานะครับ ลักษณะของปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ ฐานบัวก็จะมองเห็นมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบแล้วก็ลักษณะของลายเส้นของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ สังเกตความคมชัดของข้อความตรงสื่อนะครับ หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลนะครับ มวลสารประกายจาก ผงแร่นะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติความหนาที่บริเวณขอบขององค์พระนะครับ ความคมชัดของอักขระตัวยันต์ที่เรียงไปตามความโค้งของพิมพ์พระนะครับ มวลสารเนื้อว่านในจัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดนะครับ มิติความหนาที่บริเวณ ขอบขององค์พระนะครับ ความคมชัดของ ฐานบัวนะมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบแล้วก็ลักษณะของลายเส้นที่กลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับสวยงามมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับที่ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังก็จะเป็นรูปขององค์พระพิฆเนศนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของ องค์พระพิฆเนศชัดเจนนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดหลังพระพิฆเนศก็เคยทำคลิปแล้วนะครับเนื้อว่านดำแล้วก็เนื้อว่านแดงที่ลงทองนะครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อว่านแดงที่ไม่ได้ลงทองก็จะเห็นความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดขององค์พระพิฆเนศนะฮะ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็มีสมาธินะ ก็เป็น วิธีในการผ่อนคลายความเครียดนะครับแต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ มองหลายๆมุมหลายๆด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์นะฮะ แต่ละคนนั้นก็มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะความคมชัดของ องค์พระพิฆเนศนะครับ ลักษณะมิติความหนานะครับของขอบของพิมพ์พระนะครับ สารเนื้อว่านจัดจ้านนะครับ มองจากข้างๆนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์แล้วก็ลักษณะนะครับรายละเอียดนะครับ ที่บริเวณขอบด้านข้างของพิมพ์นะฮะ มวลสารเนื้อว่านประกายจาก ผงแร่นะครับ ลักษณะของว่านก็จะเป็น เม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้อง ขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำพาทุกท่านไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระให้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ ด้านหน้าของ พิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดที่ด้านหลังของพิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดหลังพระพิฆเนศเนื้อว่านแดงพิมพ์ใหญ่ ออกที่วัดห้วยมงคลเมื่อปีพ.ศ. 2548 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ